เดินหน้าไปอีก เดินหน้าไปอีก เธอให้ตาจุ้ยเอาให้เนี่ย ใบไปไหน
ลงมาให้อีกก็ได้
ก็ลงไปสิทางเนี่ย
อะไรไม่ใครจะขับล่ะ
ก็ค่อยขึ้นมา
ท้ายก็ยังไม่เปิด
ลงไปเปิดตรงนู้นกันนะ จะได้ นี่ครับขอความสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวยูทูบทุกท่านนะผม
เราไม่เหี้ย
ฮะ
ไม่ช่วยกูดูเลย
ไปเลย ไปเลยไปเลยหักมาอย่างนี้หักมาทางหนู หักมาทางหนูพอคืน ได้ฝั่งนู้นเหลือเยอะปะ
เหี้ยมินจัดฝั่งเนี้ย
เหลือเยอะเลยฝั่งเนี้ย มันพ้นหรือยังเอิร์ธ
โอ้ไม่นิดเดียว นิดเดียว
เนี่ยเพียขับนะ ไม่ราคา 6,300 นะครับ วันนี้ นี่ประมาณ12 เกียน ใช่ไหมไม่ใช่ นู้นก็นะสักประมาณ3 โมงก็ไป9 เกียนนะ
นิดเดียวเองโยม
ไหนนิดเดียว
นิดเดียว
พี่ก็ต้องหักออกมาฝั่งนี้อีกอะฝั่งนี้เลยยังเยอะเลยดูดิ ระวังท้ายชน พ้นไหม พ้นไหม ขับ3เลย มันยากกว่าตรงนู้นใช่ไหม
ดับหนึ่ง
ไปเลยสับห้ามเลย
ไป
พี่คันนี้ยังสวย
แนวชมตัวสวยแนวอะไรไป
เอ้ามันเท่อะ
อ๋อรถไง
เอาเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
เจอตัวตึงไม่หลบ
พอพี่ ตึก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  ตึก
รับ พ่อ เดินหน้าแล้วก็ถอยอย่างเงี้ย
เดินหน้าเข้าเลข3ก็ได้นะ เข้าเลข3ก็ได้นะโอ้โห ถอยหลัง หักไปเลย พี่ใจเย็นนะพี่
ร้านเทน้ำปิดประตูไว้เออร้านเทน้ำประตู
เอาดิ เหยียบขาสุดไปละ
เหยียบ แป๊บนึง
มันไม่ไป ไม่ได้แล้ว
ถอยดิ
ขาสุดเลย แล้วดูฝั่งนี้ให้ไปไป ไปไปพ้นแล้วพ้นแล้วไปไป ไป
ร้านเทน้ำปิด
ตรงหรือซ้ายตรงเลยนะ
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ซ้ายซ้ายระวังคนนะเอิร์ธคนน่ะ เราเดินหน้าระวังคนนะ อีก
เปิดท้ายยัง
หน่อยหน่อยหน่อย อ้อ
เลยเลย ไปเลยไปเลย ชี้เกือบโดนข้างบน เกือบโดนข้างบน
ไปได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ไปเลย
เดี๋ยวใครมา แล้วพ่อกูล่ะ
ก็เทกันค่ะ
แล้วนี่ช่างตรงไหน
ฮะ
ช่างตรงไหน เข้าทางนี้เลยปะ
ได้หมดอะแต่เดี๋ยวต้องดูรถว่ามันมีหรือเปล่าว่า มันมาหรือเปล่า
อีกแล้ว อ้าวตัวตึง
สับโดดเลยอ่ะ มีแต่รถ
อันนี้ลงไหนอ่ะ
เออเทเข้าไป เข้างี้เลย
เฮียไม่ได้โอ้ไม่จริง ไม่ของแท้นะ
สับสามอ่ะ สอง เกือบ
เป็นตรงนี้เลย
หักมาทางหนูหน่อย หักมาทางพี่หักมาทางพี่ พอแล้วพอแล้ว หักมาทางหนูหน่อยนึงพอพอพอ หักมาทางหนูได้นิดนึงนะ อีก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 พอ ฝั่งนู้นเหลือเยอะไหม
พอ ทางนู้นหน่อยเยอะกว่า
11 12 30
ยากเชี่ย
เลี้ยวเลย จอดเฮ้ยจอดฝั่งนี้ก็ได้พี่
ทำไม
ไม่ได้ไม่ได้ไปเถอะไปหมดเลย
เฮ้ยเหี้ย
เอาพี่เอิร์ธรีบเลย
เว้ยเว้ยใจเย็นรอ
คืน หันหลัง
ไม่ตรงๆสัตว์
กลับรถใหม่ กลับรถมาเอ้ยเดี๋ยว กลับวนเลยได้ไหม พอพี่เทเสร็จยังไงโอ้ โห มายังวะ
ก็เออทำไมไม่ไปรอ
ตรงไหน
ต้องเดานี่
เออ
ขับรถผ่านตรงนี้เลย
นี่ครับ
เราจอดข้างกัน
เอิร์ธระวังรถ เกี่ยวต่อไหมจ๊ะหมดนะครับ
เราส่องไปพร้อมกันเลย ส่องไปพร้อมกันเลย
ไม่พอ
มาพร้อมกับใบนี้ครับ
ของพ่อดำสองเที่ยวเปล่า
นั่น
พ่อดำสองเที่ยวอ่ะ
ยังไงนะ
ถามที่พ่อดำสองเที่ยวเปล่า เขาตั้งแต่แรกเขาไม่ได้มาหรอ
เขาถามว่าดำสองเที่ยวอ่ะ
เอาให้เต็มรอบก่อน
ตายไม่เป็นไรต้องรอพ่อแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ